สวัสดีครับเรื่องของยาความดันนะครับวันนี้จะขออธิบายในยุคโควิดของเราเนี่ย การรับยาจะมีปัญหานะครับบางท่านอาจจะไม่ได้มารับยาที่โรงพยาบาลนะครับก็จะขออธิบาย วันนี้ไปเลยนะครับยาตัวแรกก็คือยา amlodipine นะครับ amlodipine เนี่ยอาจจะมี5มิลลิกรัมหรือ10มิลลิกรัมนะครับกลไกของยาก็คือขยายหลอดเลือดส่วนปลายนะครับ มีอาการข้างเคียงที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้เท้าบวมนะครับ เท้าบวมแล้วทำยังไงครับกลับไปแจ้งแพทย์นะครับแล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับนะ ตัวที่2ก็คือ enalapril นะฮะ enalapril มีทั้ง5มิลลิกรัม20มิลลิกรัมนะครับ แผงสีส้มๆอย่างนี้ก็เป็น20มิลลิกรัมนะครับ ตัวนี้จะมีกลไกการออกฤทธิ์ก็คือการควบคุมน้ำเข้าออกไตนะครับ ทำให้ ยาความดันตัวนี้มีฤทธิ์ในการรักษาไตแล้วก็รักษาความดันไปด้วยนะครับ มีอาการข้างเคียงก็คือทำให้เกิดอาการไอนะฮะ การไอที่ว่าเนี่ย ต้องกลับไปแจ้งแพทย์ครับเพื่อให้เปลี่ยนยานะครับขอเขาเปลี่ยนยานะครับซึ่งโดยมากก็จะเปลี่ยนเป็น losartan นะครับ losartan ตัวนี้ก็กลไกก็คล้ายกันกับตัว enalapril เมื่อกี้นี้นะครับ แต่มีข้อดีตรงที่ว่าไม่ทำให้ไอนะครับแล้วก็มีข้อดีต่อคุณผู้ชายที่เป็นความดันด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ losartan อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ คุณหมอหัวใจชอบใช้กันนะครับก็คือ atenolol นะฮะอาจจะเป็น50มิลลิกรัม25มิลลิกรัมนะครับแต่ตัวที่ atenolol เนี่ยออกฤทธิ์โดย ลดอัตราการเต้นของหัวใจก็ช่วยลดความดันนะครับบางท่านอาจจะได้กินมากกว่า1ชนิดนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่ากลไกมันต่างกันแล้วมันก็จะช่วย ลดความดันได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราไป รับยานะครับบางทีก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับฟังการอธิบายยาเนาะ อย่างเช่นบางคนก็รีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับขอให้ได้ยาไปก่อนนะครับซึ่ง ยาที่ว่าเนี่ย มันต้องรู้ก่อนนะครับว่ามีการออกฤทธิ์อย่างไรนะครับ มีอาการข้างเคียงอย่างไรบ้างที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับถ้าเกิดอาการข้างเคียงอย่างนั้นแล้วเนี่ย ควรจะทำอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามวางยาชาแนลนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใจจริง จะรักเพียงใด แม้ในใจ ยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้ นานเท่าน น อยากมีทางเดินร่วมกัน ใจเราเคยคิดกัน อย่างที่ฝันกันมาด้วยกัน แต่แล้วความจริง ก็รู้กันดี ฉันคงมี ความสุขแต่เพียงลมลมแรงแรงมีให้เธอ กับใจโสมโสมก็หนึ่ง กับชีวิตเพียงวันข้ามวัน สิ่งที่ฝันมันคงไม่จริง ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน น้ำตาผู้ชายโปรดจงอย่าหันมองกลับมา เดินไป